มีข่าวดีมาบอกสำหรับแฟนๆช่อง YouTube Dr. Tany นะคะ หรือคุณหมอธนีธนียวันค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถ่ายปอด โรคปอด แล้วก็วิกฤตบำบัดนะคะ และยังเคยเป็นอดีตอาจารย์ของ Harvard Medical School นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณหมอได้ออกหนังสือมาให้อ่านกันแบบฉ่ำๆแล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่า Health Talk กับ Dr. Tany ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวางตลาดวันแรกก็เข้าชาร์ตติดอันดับหนังสือขายดีนะคะ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วค่ะ กับผลงานเล่มนี้นะคะ คุณหมอแทนเนี่ยจะมีอะไรมาทอล์กกับบรรดาแฟนคลับที่ตามช่อง YouTube ของคุณหมออยู่นะคะ มาดูกันค่ะ ทอล์กแรกเลยค่ะ เราจะได้ทราบเส้นทางสู่การเป็นอาจารย์แพทย์ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยค่ะ ต้องมีการเตรียมตัวทั้งอ่านทั้งท่องนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าสอบครั้งเดียวค่ะ เพราะการสอบเนี่ยมีถึง 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ทอล์กที่ 2 ค่ะ ไปรู้จักโรคที่เกี่ยวกับปอดนะคะ แล้วก็ทางเดินหายใจด้วยค่ะ ถ้าอยากทำให้ปอดแข็งแรง มันต้องออกกำลังปอดยังไงบ้าง ไปจนถึงความรู้พื้นฐานง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ อย่างเช่น ถ้าเราหายใจทางปากแล้วมันจะส่งผลเสียยังไง หรือถ้าไอเจ็บคอ กินยาแก้อักเสบแล้วจะหายเร็วขึ้นหรือเปล่า วัณโรคเทียมเป็นยังไง ไปจนถึงคำถามที่ว่าถ้าเป็นมะเร็งปอดแล้วจะรักษาด้วยการปลูกถ่ายปอดได้หรือไม่ค่ะ ทอล์กที่ 3 นะคะ ทอล์กนี้คุณหมอแทนเนี่ยยกให้เป็นทอล์กของ PM 2.5 แบบล้วนๆไปเลยค่ะ เราจะได้ชัดเจนกันสักทีนะคะว่า PM 2.5 เนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหน แล้วอะไรที่น่ากลัวกว่า PM 2.5 แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไรนะคะ แต่ถ้าจะกำจัด PM 2.5 คุณหมอบอกว่ามันก็พอมีทางละค่ะ โดยให้แมคโครฟาจในร่างกายเนี่ยมันช่วยกำจัดนะคะ คุณหมอก็เลยบอกวิธีเพิ่มแมคโครฟาจไว้ให้แล้วในเล่มนี้ค่ะ ส่วน talk ที่ 4 นะคะ เป็น talk ที่หลายคนยังมีคำถามมากมายอยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องโควิดค่ะ talk นี้นะคะ ใครที่สงสัยว่าโควิดเนี่ยมันยังน่ากลัวอยู่หรือเปล่า แล้วสายพันธุ์ใหม่ๆนี่มันต้องป้องกันยังไง การฉีดวัคซีนล่ะยังจำเป็นอยู่หรือเปล่านะคะ พูดง่ายๆว่าอ่านครบ 4 ทอล์กของคุณหมอเนี่ยรับรองว่าจะมีความเข้าอกเข้าใจในการดูแลสุขภาพโดยทั่วไปนะคะ รวมถึงการดูแลสุขภาพปอดให้ดียิ่งขึ้นได้แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพคือสมบัติอันล้ำค่าที่สุดของเราค่ะ ลงทุนกับสุขภาพยังไงก็ได้กำไรค่ะ